สอนวาด Namor จาก มาร์เวล by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ เอช บี หรือไม่เกิน สอง บี นะคะ เพราะถ้าเข้มมากกว่านี้จะยากตอนที่ต้องลบเส้นล่างให้สะอาดค่ะ ขอลบแก้ตรงที่เป็นหนวดนิดนึงนะคะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้นะคะ ลบเส้นร่างให้สะอาดค่ะ เมื่อลบเส้นล่างเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานนะคะ ในขั้นตอนนี้ใครอยากที่จะระบายสีครูพี่เพื่อนแนบแบบระบายสีไว้ที่ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ สามารถเลื่อนคลิปไปดู กดพอสแล้วก็กดแคปภาพไว้เป็นตัวอย่างระบายสีได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Namor ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ